มาดูรายได้ต่อไปเป็นรายได้ข้อที่สามนะครับเป็นรายได้ Unilevel นะครับ หรือรายได้ที่เกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ซ้ำหรือภาษาธุรกิจเขาเรียกว่ารักษายอดนั่นเองนะฮะทีนี้เขาจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขาจ่ายลงลึก ยี่สิบ ชั้นลึก รายได้นี้เป็นไฮไลท์สำหรับบริษัทร้อยเท่าพันทวีหรือสำหรับกลุ่มสปาร์ตันนั่นเองนะครับเราเน้นที่รายได้นี้มากเพราะรายได้นี้เพดานจำกัดมันไม่มีมันกว้างมากและเป็นรายได้ที่ทำให้เราทำงานแบบง่ายๆเพียงแค่สามขั้นตอนนะคุณก็สามารถรวยได้นะครับสามขั้นตอนมีอะไรบ้างผมทบทวนให้ฟังนิดหนึ่งนะครับหนึ่ง คือสมัครซื้อสินค้าโดยใช้วงเงินประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอาจจะถูกหรือแพงกว่านี้ เล็กน้อยนะโดยประมาณขนาดนี้นะครับสองนะครับดูแลยอดส่วนตัวด้วยการซื้อกินซื้อใช้ซ้ำในเดือนถัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนหรือหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นั่นเองนะครับคิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทจริงๆแล้วผมว่าข้อนี้ก็ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับท่านหลายๆคนเพราะว่าในแต่ละเดือนถ้าเราคิดดูดีๆแล้วเราเอาเงินไปใช้จ่ายกับที่อื่นนะครับที่ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างตระกูลร้านค้าใหญ่ๆอย่างเจ้า บี เจ้า L เจ้าเจ็ดอย่างเงี้ยไม่ต้องเอ่ยนะครับมันเยอะ กว่านี้ด้วยซ้ำเพียงแต่เราไม่เคยทำบัญชีดูถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองทำบัญชีดูว่า เดือนหนึ่งท่านเข้าเซเว่นกี่รอบเดือนหนึ่งท่านเข้าบิ๊กซีโลตัสกี่รอบแล้วท่านจ่ายไว้เท่าไหร่นะครับแต่ในชั่วโมงนี้เพียงแต่ว่าท่านดูแลยส่วนตัวกับร้อยเท่าพันทวีนะซื้อกินซื้อใช้เดือนละประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วมีโบนัสกลับมาคืนดีกว่าไหมผมว่าดีกว่าสแตมอีกหลายเท่าเลยเนาะ สามนะฮะการที่ท่านจะมีรายได้หรือเครือข่ายท่านจะโตได้ท่านต้องชวนหรือแนะนำเพื่อนมาทำงานร่วมกับเรานะด้วยเพียงสองคนนะเพียงสองคนเท่านั้นเอง สองคนไม่ใช่ตุ๊กตานะครับไม่ใช่เอาใครมาตั้งก็ได้แต่สองคนเป็นคนที่คิดเช่นเดียวกันกับเรา หมายความว่าสองคนเนี่ยเขาก็ต้องชวนต่อได้อีกสองคนเพราะว่าเขาอยากจะมีรายได้เช่นเดียวกับเราถ้าสองคนนั้นไม่สามารถชวนต่อได้เราก็ต้องหาคนใหม่ใช่ไหมครับเพราะว่าถือเราไม่ครบกระบวนการหรือไม่ครบขั้นตอนฉะนั้นสามขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆในการทำธุรกิจที่นี่นะมาดูว่ารายได้มันเกิดขึ้นยังไงเอาไปแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับท่านเห็นช่องไหมครับ บรรทัดแรกหรือช่องแรกก็จะเป็นชั้น ชั้นคือชั้น binary เป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเดี๋ยวท่านจะเริ่มเข้าใจเองจากแผนหน้าที่ผมพูดให้ฟังนะครับ ชั้นที่หนึ่งหมายความว่าถ้าเราได้นำสองคนชั้นที่หนึ่งเราก็จะมี สมาชิกอยู่สองคนใช่ไหมเป็นคนที่เราแนะนำเองนะครับ ทีนี้ คะแนน คะแนนในข้อนี้เขาจะเอาคะแนนที่แต่ละคนซื้อกินซื้อใช้ซ้ำมาคำนวณใช่ไหมก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะแต่สำหรับคนที่สมัครใหม่ในเดือนนั้นบริษัทก็จะตัดหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนมาคำนวณเหมือนกันสรุปแล้วเขาก็จะดึงมาหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนฉะนั้น ถ้าเราจะคิดเปอร์เซ็นต์ให้มันง่ายๆก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนคูณกับสมาชิกที่เกิดขึ้นใช่ไหมสองคูณหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเกิดคะแนนเท่าไหร่ครับ สามร้อยคะแนนฉะนั้นชั้นแรกเขาให้เรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะฉะนั้นถ้าเอาสามร้อยคะแนนมาคูณสิบเราจะมีโบนัสเท่าไหร่ครับ มีโบนัสสามสิบบาทเห็นไหมโบนัสต่อชั้นฉะนั้น โบนัสรวมชั้นก็ยังคงเป็นสามสิบคำว่าโบนัสรวมชั้นในกรณีที่มีเรามีหลายๆชั้นก็ต้องเอาชั้นหนึ่งชั้นสองมารวมกันใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เรามีชั้นเดียวฉะนั้นเราโบนัสก็จะเกิดขึ้นจริงแค่ สามสิบบาทเท่านั้นเอง นะทีนี้สองคนที่เราชวนเขามาเราชวนเขามาทำธุรกิจใช่ไม่ใช่ เราชวนเขามาซื้อกินซื้อใช้แล้วให้เกิดรายได้ใช่ไม่ใช่ แล้วเราบอกเงื่อนไขให้เขาทำอยู่สามข้อใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นสิ่งที่สองคนที่เขาจะต้องทำต่อนอกจากเขาสมัครซื้อสินค้าดูแลส่วนตัวแล้วเขาก็ต้องไปชวนเพื่อนมา อีกสองคนนะครับถ้าสองคนก็ทำต่ออีกสองคนก็จะเป็นสองแตกสองก็จะเป็น สี่คน ฉะนั้นในชั้นที่สองเราจะมีองค์กรเท่าไหร่ครับ มีสี่คนรวมกับชั้นแรกอีกสองคนก็เป็นหกคนนั่นเองนะทีนี้ผมให้ดูแค่ชั้นที่สองแล้วกันว่าชั้นที่สอง สี่คนสี่คูณนะสี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคนต้องมีการรักษายอดหรือซื้อซื้อใช้คนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะก็จะเกิดคะแนนเท่าไหร่ครับ สี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นหกร้อยคะแนนถ้าลองคูณดูก็ได้นะครับ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบมาคูณสี่แล้วจะได้หกร้อยไหมนะหกร้อยคิดโบนัสออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินหกสิบบาทสังเกตไหมฮะหกร้อยคูณสิบก็จะได้หกสิบใช่ไหมหกสิบบาททีนี้นี่คือโบนัสต่อชั้นนะโบนัสต่อชั้น แต่ โบนัสรวมชั้นนะจริงๆถ้าเรามีองค์กรสองชั้นเราก็ต้องได้มาทั้งสองชั้นใช่ไหมรวมชั้นเราจะได้เก้าสิบบาทดูยังไงครับ ดูยังไง ก็ เอาสามสิบนี้บวกกับหกสิบก็จะเท่ากับ เก้าสิบบาทนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดองค์กรแตกไปเรื่อยๆจากชั้นที่สองมีสี่คนแนะนำบอกต่ออีกคนละสองคนองค์กรก็ขยายเป็น แปดคนคะแนนก็จะเกิดแปดคูณหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย คะแนนหรือ หนึ่งพันสองร้อย พี วี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับโบนัสก็จะเกิดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่คือโบนัสต่อชั้นคือชั้นที่สามนะครับชั้นที่สาม ถ้าเอาสามชั้นมารวมกันนะครับนะเอาสามชั้นคือชั้นที่หนึ่ง สอง สามมารวมกันโบนัสก็จะเกิดขึ้นที่ สองร้อยสิบ บาทนั่นเองเหมือนกันนะครับแปดแนะนำคนละสองก็เป็นสิบหกคนใช่ไหมฮะสิบหกคูณหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็น สองพันสี่ร้อย คะแนนโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้สองร้อย สี่สิบ บาทนะครับ เอาโบนัส สี่ ชั้นนี้มารวมกัน สี่ ชั้นนี้มารวมกันนะครับ ก็จะเกิดเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท ยังครับยังไม่จบ จะเห็นว่านี่แค่ สี่ ชั้น โบนัสเราก็เกิด สี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้ว จริงๆแล้วองค์กรเรามีกี่คนครับ ชั้นที่สี่เรามี สิบหก คน องค์กรเราทั้งหมดก็เอา สี่ ชั้นนี้มารวมกันนะ ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ ประมาณนี้ แต่เรามองดูดีๆนะครับ องค์กรที่เกิดขึ้นของเราทั้งหมดเนี่ย เราแนะนำเองกี่คนครับ สองคนแค่นั้นเองนะ เราแนะนำเองแค่สองคนนะ แล้วทุกๆคนก็แนะนำคนละสองคนอ้ามาดูต่อนะครับ มาดูต่อ พอข้ามไปถึงชั้นที่ห้า องค์กรเราก็จะเกิดเท่าไหร่ครับ สามสิบสอง คนนะครับ คะแนนรวมก็จะเป็น สี่พันแปดร้อย บาท คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาท ทางนี้เมื่อรวม ห้า ชั้นแล้วเราก็จะมีรายได้อยู่เท่าไหร่ครับ เก้าร้อยสามสิบ บาทนั่นเอง แต่นะครับ ในแผนของของบริษัทร้อยทับพันทวีเขาบอกว่าถ้าเดือนใดเดือนหนึ่งหรือเดือนนั้นๆนะครับ เรามีการสปอนเซอร์คนใหม่เพิ่มอีกซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน เป็นตำแหน่ง บี เอส ขึ้นไปนะครับ โบนัสข้อนี้เขาก็จะจ่ายเพิ่มขึ้นให้คุณเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจากโบนัสที่มันจะเกิดขึ้น เก้าร้อยสามสิบ มันจะขยับเท่าไหร่ครับ ขยับเป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ทันทีเห็นไหมฮะ มันขยายขึ้นมา ฉะนั้นถ้าเราอยากได้โบนัสข้อนี้เบิ้ลเป็นสองเท่า ในแต่ละเดือนเราต้องมีการสปอนเซอร์หรือ recruit คนใหม่เพิ่มฝั่งละหนึ่งคน เป็น บี เอส ก็ได้ครับ บี เอส ง่ายๆ ฉะนั้นเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่ะ จะเห็นว่ามีเส้นแดงๆกั้น เส้นแดงๆกั้น แล้วก็ตีด้วยตัว B นะครับ ตัว B ก็คือตัว บี เอส นั่นเองนะครับ บอกถึงอะไรครับ บอกถึงว่าถ้าวันนี้ตัวเราเองเป็นตำแหน่ง บี เอส นะครับ เราเริ่มต้นที่ตำแหน่งธุรกิจ บี เอส นะครับ เราจะได้โบนัสข้อนี้สุดแค่ห้าชั้น สุดแค่ห้าชั้น ทีนี้ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้ได้ไหม อยากได้มากกว่านี้ก็ทำได้ แต่เราต้องขยับตัวเอง เพิ่มตัวเองจาก บี เอส ให้เป็น วี ไอ พี นั่นเองนะครับ การเพิ่มตัวเองจาก บี เอส เป็น วี ไอ พี ก็ไม่น่ายากครับ ว่าเรามีคะแนนอยู่เท่าไหร่แล้ว สมมติเรามีคะแนนอยู่พันหนึ่งแล้ว เราก็เพิ่มอีก สี่พัน คะแนน แล้วก็เป็น วี ไอ พี ได้ เพราะปัจจุบันนี้การขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี นั้นเขาบอกว่าคุณสะสมคะแนนเท่าไหร่ก็ได้ ให้มันได้ตั้งแต่ ห้าพัน คะแนนถึง หนึ่งหมื่น คะแนนคุณก็เป็น วี ไอ พี นะ สะสมไม่จำกัดระยะเวลานั่นเอง ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเรามาถึงครบองค์กรเราโตถึง ห้า ชั้นแล้ว เราขยับตัวเองเป็น วี ไอ พี เราก็มีสิทธิ์ที่จะรับโบนัสชั้นที่หกต่อไปได้อีกด้วยนะครับ ชั้นที่หกก็คือ สามสิบสอง คนที่เกิดเนี่ย สามสิบสอง คนคนเก่าที่เกิดในชั้นที่ห้า แนะนำคนละสองคนใช่ไหม ชั้นที่หกก็จะมีองค์กรเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ คน หกสิบสี่ เมื่อคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนแล้วก็จะเป็นคะแนนเกิดขึ้น เก้าพันหกร้อย เก้าพันหกร้อย คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าร้อยหกสิบ ในชั้นนี้เราจะมีโบนัสรวม หก ชั้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เอาไปแบบไวๆเลยนะครับ ชั้นที่เจ็ดนะ หกสิบสี่ แนะนำสองคนก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คะแนนนะครับ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิดโบนัสที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบ บาทนะครับโบนัสรวมก็จะเป็น สามพันแปดร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับชั้นที่แปดนะครับองค์กรเราเกิดขึ้นสองร้อยห้าสิบหกคนมาจากไหนครับมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนชั้นที่เจ็ดนี่แหละแนะนำคนละสองคนนะครับคะแนนที่เกิดขึ้นคะแนนรวมก็คือสองร้อยห้าสิบหกคนคูณหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็น สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย คะแนนเมื่อคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านคิดไม่ยากครับ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย เนี่ยคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งนะมันก็จะเป็น สามพันแปดร้อยสี่สิบ โบนัสที่เกิดขึ้นกับเรานะครับโบนัสรวมนะโบนัสรวมแปดชั้นเราจะรับโบนัสที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทเห็นไหมครับเริ่มใกล้หมื่นเข้ามาเต็มทีนะครับมาถึงชั้นที่เก้าองค์กรเรามีห้าร้อยสิบสองคนนะครับคะแนนรวมก็คือ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้โบนัส เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ ตอนนี้โบนัสรวมเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ บาทตอนนี้เริ่มเริ่มพอใช้ไหมครับ เริ่มเท่าๆกับเงินเดือนสตาร์ทขั้นต่ำของปริญญาตรีแล้วนะ เริ่มก้อมแก้มก้อมแก้มองค์กรเรามีกี่คนครับจะเห็นว่าองค์กรเรามีแค่ห้าร้อยสิบสองคนเองเราก็ได้เดือนละ หมื่นห้าพัน แล้วจริงๆแล้วห้าร้อยสิบสองคนที่เกิดขึ้นใต้องค์กรเราในชั้นที่เก้าเนี่ยครับเราชวนเองกี่คนครับ เราชวนเองสองคนแค่นั้นเองแล้วทุกคนก็ทำที่เหมือนกันชวนคนละสองคนเอามาดูอย่ารีรอครับไปดูชั้นที่สิบ พอถึงชั้นที่สิบองค์กรที่เกิดขึ้นจากห้าร้อยสิบสองคนชวนคนละสองคนองค์กรก็จะเกิด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คนเห็นไหมครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คนเมื่อคูณหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนก็จะได้คะแนนเกิดขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย พี วี นะครับ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทเมื่อรวมคะแนน เมื่อรวมรายได้ห้าถึงสิบชั้นแล้วนะครับเมื่อรวมรายได้สิบชั้นแล้วก็จะเกิดรายได้ที่ สามหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะ ก็จะมีเส้นแดงๆกั้นอีกเหมือนกันนะครับว่า วี พี คุณรับได้แค่สิบชั้นนะสุดแค่นี้นะแต่บริษัทเราบอกว่า ถ้าในเดือนใดถ้าคุณเป็น วี พี แล้วคุณสามารถสปอนเซอร์ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหรือเป็น บี เอส ใหม่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจากโบนัสที่เกิดขึ้นสิบชั้น สามหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บริษัทก็ double ให้อีกหนึ่งเท่าก็คือเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทอย่างนี้น่าสปอนเซอร์ไหมสปอนเซอร์ บี เอส หนึ่ง บี เอส ลงทุนประมาณ สองพันห้าร้อย สอง บี เอส ประมาณ ห้าพัน แต่โบนัสเพิ่มขึ้นมาอีก สามหมื่น คิดว่าโอเคไหม อ่าผมไม่ได้ชี้ช่องนะฮะท่านมีท้องทางท่านเองว่าท่านควรทำยังไงนะประมาณนี้ ทีนี้ เมื่อเส้นแดงๆมาขีดคั่นหมายความว่า วี พี นั้นท่านจะได้โบนัสสุดแค่ตรงนี้ใช่ไหมสิบชั้นนะแต่ถ้าอยากได้โบนัสเกินนี้เนื่องจากบริษัทเขาจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ชั้นลึกเราจะทำยังไงครับ เราต้องขยับตัวเองเป็นอะไรครับ เป็น Jade หรือ Pearl Jade หรือ Pearl นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าการขึ้น Jade หรือขึ้น Pearl แล้วทำยังไงนะครับ แต่เมื่อวันไหนที่หนึ่งที่ท่านขึ้น Jade หรือ Pearl นะ ชั้นของท่านจะขยับทันทีจากสิบชั้นเป็นสิบห้าชั้นเอามาดูชั้นที่สิบเอ็ดนะครับองค์กรเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับองค์กรเกิดขึ้น สองพัน สองพันสี่สิบแปด คนนะครับ สองพันสี่สิบแปด เมื่อคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะก็จะเกิดคะแนนที่ สามแสนเจ็ดพันสองร้อย คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ นะโบนัสรวมชั้นก็จะเป็น หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท ตัวเลขมันเยอะเลย งงๆไปนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ไรท่านดูตามเอานะครับตัวเลขมันโชว์ที่หน้าจอท่านอยู่แล้วนะครับ อ่ะชั้นที่สิบเอ็ดขยับเป็นชั้นที่สิบสององค์กรเกิดขึ้น สี่พันเก้าสิบหก คนนะครับคะแนนเกิดขึ้น หก หกแสนนะ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย คะแนนนะครับคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้โบนัสที่เกิดขึ้นที่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ รวมโบนัส สิบสอง ชั้นจะเป็นโบนัสเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทตอนนี้เริ่มพอใช้หรือยังครับเดือนละ หนึ่งแสน เอ่อผมมองว่าถ้าใช้เข็มเขียมนะพอดีพอดีก็ผมว่าก็พอใช้เงินเดือนระดับนี้นะก็เป็นเงินเดือนระดับเอ่อ ผู้จัดการโรงงานหรือมากกว่าเนาะ ถ้าผู้จัดการก็จะเป็น ผู้จัดการใหญ่ หรือถ้าเป็น ข้าราชการระดับสูงก็ระดับปลัดกระทรวง อะไรประมาณนี้นะฮะฉะนั้นลองมองตัวเองว่าวันนี้ถ้าเราทำงานปัจจุบันหรือทำงานประจำอยู่เรามีโอกาสที่จะแตะเงินเดือนหลักแสนไหมนะนี่คือชั้นที่สิบสอง ขยับไปชั้นที่สิบสามนะครับองค์กรเกิดขึ้น แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คนคะแนนเกิดขึ้น หนึ่งล้าน สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย คะแนนนะครับเมื่อคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิดโบนัสต่อชั้นที่ หนึ่งแสน สองหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับโบนัสรวมชั้นก็จะเป็น สองแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับขยับไปถึงชั้นที่สิบสี่ผมไม่พูดถึงองค์กรแล้วนะพูดถึงโบนัสเพราะตัวเลขมันเยอะนะโบนัสรวมชั้นก็จะเกิดขึ้นที่ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทขยับไปถึงชั้นที่สิบห้าโบนัสก็จะเกิดขึ้นที่ เก้าแสนแปดหมื่นสามพัน สิบ บาทแล้วก็จะมีเส้นแดงๆมาคั่นนะตีบอกว่าถ้าเราเป็น Jade และเป็น Pearl นะครับเราจะรับได้แค่นี้แค่สิบห้าชั้นนะครับแต่ทีนี้ถ้าอยากจะรับเกินสิบห้าชั้นคือรับยี่สิบชั้นทำยังไงครับก็ต้องพยายามผลักดันตัวเองและขยับตัวเองให้เป็น Diamond ให้ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเราขยับเป็น Diamond เราก็รับชั้นที่สิบหกด้วยชั้นที่สิบหกองค์กรเกิดขึ้น หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก คนโบนัสรวมเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับโบนัสรวมเกิดขึ้นที่ หนึ่งล้าน เก้าแสนหกหมื่นหกพัน กับห้าสิบ บาทตอนนี้ คิดว่าชีวิตเราเปลี่ยนไหม โบนัสเดือนละหนึ่งล้าน ไม่ใช่แค่ล้านเรียกล้านเดียวนะครับ ถ้าวันหนึ่งเมื่อองค์กรเราโตแบบธรรมชาติหนึ่งแตกสองอย่างธรรมชาติครบสิบหกชั้นนะครับท่านก็จะได้เดือนละหนึ่งล้านเก้าทุกเดือนอย่างนี้ดีไหม เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับอ้าวมาหยุดอยู่แค่นั้นนะองค์กรจะขยับขยายไปเรื่อยเป็นชั้นที่สิบเจ็ดชั้นที่สิบเจ็ดรายได้รวมท่านก็จะเกิดขึ้นที่ สามล้านเก้าโดยประมาณนะครับถึงชั้นที่สิบแปดรายได้รวมเกิดที่เจ็ดล้านแปดโดยประมาณอาสังเกตสีแดงๆนะครับเอามาผมไปนะโอเคมามาแล้วนะเจ็ดล้านแปดโดยประมาณถึงชั้นที่สิบเก้าก็สิบห้าล้านถึงชั้นที่ยี่สิบก็สามสิบเอ็ดล้านนะครับอันนี้คือผลงานที่เราทำระบบหนึ่งแตกสองหมายความว่า ทุกคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรามาจอยกับเรานะครับก็คือสมัครซื้อกินซื้อใช้ สองพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับแล้วก็ชวนคนสองคนแล้วก็แต่ละเดือนมีการบริโภคซ้ำเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนหรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ทุกคนทำเหมือนกันหมดทุกคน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 ครบยี่สิบชั้นมันจะใช้เวลากี่วันยี่สิบวันยี่สิบเดือนยี่สิบปีก็แล้วแต่เมื่อครบยี่สิบชั้นนะครับองค์กรพี่ก็จะเป็นลักษณะองค์กรเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีคนอยู่ประมาณ หนึ่งล้านคนในชั้นที่ ยี่สิบนะครับหนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกคนนี่ตามกฎของคณิตศาสตร์ในระบบหนึ่งแตกสองเลยนะครับรายได้ก็จะเกิดที่สามสิบเอ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบบาท อันแน่นอนนะครับเวลาทำงานจริงๆเวลาทำงานจริงๆการที่องค์กรจะแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งแตกสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันเป็นไปได้ยากก็ไม่ได้ว่ามันจะเปลี่ยนไปไม่ได้แต่มันค่อนข้างยากแต่ กลุ่มเราเองเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแตกตัวหรือเป็นอย่างนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาดูถ้าเกิดว่ามันผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เท่าไหร่ครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมาชิกทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นคือสองล้านกว่าคนนะฮะเอ๊ะทำไมสองล้านกว่าคนนะสงสัยไหมครับ ชั้นที่ยี่สิบมีประมาณล้านคนใช่ไหม แต่ท่านลองเอาชั้นยี่สิบรวมชั้นที่สิบเก้าชั้นที่สิบแปดจนถึงชั้นที่หนึ่งนะยอดคนมันจะเป็นยอดนี้ผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้วว่าประมาณสองล้านคนเนาะ โบนัสที่เกิดขึ้นกับท่านก็ประมาณสามสิบเอ็ดล้านถ้าเราคิดเล่นๆเราเอาสองล้านมาคูณสิบห้าบาทมันก็คือสามสิบล้านนั่นเองใช่ไหมเพราะรหัสหนึ่งเราได้เท่าไหร่ครับ รหัสหนึ่งเราได้สิบห้าบาทมีคนสองล้านคนก็เอาสองล้านคูณสิบห้าก็คือประมาณสามสิบล้านบาทอันนี้คือยอดโบนัสที่สามสิบเอ็ดล้านบาทเป็นตัวเลขค่อนข้างเป๊ะๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นที่เราตั้งใจทำแล้วผลลัพธ์มันไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตั้งใจตอนแรกก็อยากให้มันเกิดร้อยแหละ อยากให้ทุกคนแนะนำคนละสองคนนั่นแหละแต่มันไม่เกิดร้อยมันเกิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมาชิกเราเหลือกี่คนครับ สมาชิกเราเหลือหนึ่งล้านกว่าคน หนึ่งล้านกว่าคนโบนัสเกิดเท่าไหร่ครับโบนัสเกิดสิบห้าล้านกว่าๆคิดว่าพอใช้ไหม พอใช้นะฮะแต่สำหรับผมก็คือมากไปนะผมยังไม่อยากได้ขนาดนั้นนะครับยิ่งได้เยอะเพื่อนก็เยอะมันจะวางตัวลำบากโอเคไหมเอาอันนี้อ่ะ ถ้ามันผลลัพธ์มันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ องค์กรเราก็จะมีประมาณ สองแสน กว่าคน นะ ถึงกระนั้นรายได้เราหรือโบนัสเราก็ยังเกิดที่ สามล้านกว่าบาทโดยประมาณ นี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราทำงานหรือทำโปรเจกต์ที่เกิดขึ้น หรือถ้ามันเกิดขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับ องค์กรเรามีประมาณ สองหมื่น คน รายได้เราอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาท พอใช้ไหม หรือยังว่ามากไป อ่ะ หรือถ้ามันเกิดขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับ ศูนย์จุดห้า องค์กรเราก็จะมีประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ รายได้เราอยู่ประมาณที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาท หรือถ้ามันแย่กว่านั้นนะครับ มันเกิดขึ้นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือพยายามเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ องค์กรเราก็มีประมาณ สองพัน กว่าคน สองพันเก้าสิบเจ็ด คน โบนัสยังเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ สามหมื่น กว่าบาท หรือถ้ามันแย่สุดๆนะครับ องค์กรเราไม่เกิดเลย ก็คือเข้าโปรเจกต์มาไม่สามารถชวนใครได้เลยแม้แต่คนเดียว นะครับ ชวนใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว นะฮะ เกิดโบนัสไหม ไม่เกิดนะ ไม่เกิด ก็สมาชิกใต้องค์กรล่างไม่มีคือศูนย์คน เราก็โบนัสก็คือศูนย์ แต่จริงๆแล้วข้อนี้ผมเปรียบเปรยไปเฉยนะ ถ้าองค์กรท่านไม่มีคนอยู่ข้างล่างจริง ท่านก็ไม่ได้โบนัส แต่ในรูปแผนการตลาดร้อยเท่าพันทวี มันจะมีรูปแบบการ place เรียก place คือ auto place ซ้ายคนขวาคน มันทำให้เรามีองค์กรโดยธรรมชาติได้นะ เอ่อ ท่านไม่ต้องกังวลใจว่าท่านจะไม่ได้ตังค์ ถึงแม้ท่านชวนคนไม่ได้ แต่ผมอยากให้ท่านชวนดีกว่า เพราะว่าการชวนมันเกิดการเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบยั่งยืนมากกว่า แต่ถามว่าถ้าวันนี้ เราไม่มีองค์กรหรือองค์กรเราไม่เกิดเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ หรือถ้าลงมือทำแล้วผลลัพธ์เกิดขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราเสียหายอะไรไหมนะฮะ อย่าลืมว่าเราลงทุนเท่าไหร่ครับ เราลงทุนเพียงเงิน สองพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็เรามีการซื้อกินซื้อใช้ซ้ำเดือนละประมาณ หนึ่งพัน นั่นคือสิ่งที่เราซื้อกินซื้อใช้ซ้ำ เราได้สินค้ามานะ สินค้าก็คุณภาพ สินค้าตอบโจทย์เห็นผลอย่างแน่นอน ผมค่าการันตีนะ สินค้าในบริษัททุกตัว ถ้าตัวไหนไม่เห็นผลนะ เรายินดีคืนเงิน ทุกบาททุกสตางค์ เอาขวด เอาซองมาคืนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพันทวี ไม่ว่าจะเป็นชี ไม่ว่าจะเป็น จี ออย โอเค